สวัสดีครับพบกับสุขข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ 6 กุนซือไทยลีกตำนานแข้งต่างชาติที่เคยค้าแข้งในศึกไทยลีก ฟุตบอลไทยลีกลีกสูงสุดของประเทศไทยที่แข่งขันกันมาแล้วทั้งหมด 24 ครั้ง โดยล่าสุดฤดูกาล 2020 ถึง 2021 มีเรื่องราวความทรงจำมากมายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทีมแชมป์ไร้พ่ายทีมแชมป์มากที่สุดดาวยิงที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เชื่อกันว่าแฟนบอลชาวไทยจะต้องจดจำก็คือการที่ศึกไทยลีก ได้มีบรรดาพ่อแข้งต่างชาติชื่อดังเข้ามาบรรเลงเพลงแข้งสร้างความสำเร็จให้กับสโมสรและความสุขให้กับแฟนบอลนะครับ โดยในวันนี้เรามาดูกันว่าอดีตที่ผ่านมาครั้งหนึ่งได้มี 6 กุนซือไทยลีกที่เป็นทั้งผู้เล่นต่างชาติที่เคยค้าแข้งในศึกไทยลีกมาแล้วในอดีตซึ่งจะมีใครกันบ้างที่ติดโผเรามาดูกันเลยนะครับ 1. มาริโอ ยูรอฟสกี้เกลียนโอคือหนึ่งฉายาที่แฟนบอลไทยตั้งให้กับมาริโอ ยูรอฟสกี้อดีตดาวเตะทีมชาติมาซิโดเนียและสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดในระหว่างปี 2012 ถึง 2015 โดยเจ้าตัวมีส่วนสำคัญพาทีมกิเลนผยองผงาดคว้าแชมป์ไทยลีกในปี 2012 ยุคไร้พ่ายได้อย่างยอดเยี่ยม จากนั้นก็ได้ย้ายไปร่วมทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างทรูแบงคอกและบางกอกกล๊าส FC ในเวลาต่อมาก่อนที่ปี 2019 ช่วงเวลาสั้นๆซูเปอร์มาริโอจะย้ายกลับมาค้าแข้งในถิ่น SCG Stadium อีกครั้งก่อนที่จะประกาศแขวนสตั๊ดและได้โอกาสครั้งสำคัญมานั่งเฮดโค้ชของทัพกิเลนผยองชุดใหญ่และพาทีมจบอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนไทยลีกในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 สำหรับผลงานของซูเปอร์มาริโอในฤดูกาลที่ผ่านมานำเมืองทองแข่งในไทยลีก 30 นัดชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 11 ได้ 47 แต้มจบอันดับที่ 7 ส่วนในรายการ FA Cup 2020 พาทีมเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย 2. ดานิเอล บลังโกอดีตปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินาชุดเยาวชน U17 U19 U20 สมัยเป็นนักเตะบลังโกเคยค้าแข่งกับสโมสรชื่อดังอย่างนิเวลส์โอบอยมาแล้วด้วยนะครับจากนั้นระหว่างปี 2012 ถึง 2013 ก็ได้ย้ายข้ามน้ำข้ามทะเลมายังดินแดนสยามเพื่อมาค้าแข่งกับสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดที่ตอนนั้นยังโลดแล่นอยู่ในลีกสูงสุดของประเทศไทยก่อนที่ปี 2017 นะครับหลังจากการแขวนสตั๊ดกับทีมโอเดเมีย FC บลังโกก็ได้โอกาสเข้ามาเป็นเฮดโค้ชของทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดทีมที่เจ้าตัวเคยค้าแข่งอีกครั้ง ในปีต่อมาปี 2017 ถึง 2018 ได้ย้ายไปคุมทัพกระบี่ FC ทีมในลีกล่างของไทยจนกระทั่งในปี 2018 ถึง 2019 ได้รับโอกาสกลับมาคุมทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดโดยล่าสุดกำลังมีข่าวว่าจะกลับมาคุมทีมกระบี่ FC อีกครั้งในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับ 3. อเดบาโย กาเดโบ ในอดีตอเดบาโยนะครับเคยค้าแข้งเป็นผู้เล่นของสโมสร BEC เทโรศาสนะถึง 2 ช่วง ระหว่างปี 1998 ถึง 1999 และปี 2000 ถึง 2002 ซึ่งถือเป็นผู้เล่นต่างชาติคนสำคัญของทีมณเวลานั้นเลยก็ว่าได้ ก่อนที่เขาจะย้ายไปเล่นในอินโดนีเซียกับสโมสร PSPS ปารุงปากาเป็นทีมสุดท้ายในปี 2003 ถึง 2004 ต่อมาในปี 2007 ถึง 2009 เริ่มต้นสายอาชีพโค้ชด้วยการเข้ามาคุมทีม กรุงเทพคริสเตียน FC ในปี 2009 เป็นผู้ช่วยโค้ชของลูกทีมอีสานยูไนเต็ด ปี 2009 ถึง 2010 เข้ามาทำหน้าที่เป็นประธานเทคนิคของทีมการท่าเรือ FC ในปี 2011 ย้ายไปเป็นประธานเทคนิคของราชประชากระทั่งในปี 2012 ปัจจุบันอเดบาโยนะครับเข้ามาทำงานร่วมกับสโมสรสุพรรณบุรี FC โดยมีหน้าที่เป็นประธานเทคนิคให้กับทีมและเป็นเฮดโค้ชในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 และพาทีมจบอันดับที่ 13 ของตารางคะแนนไทยลีกสำหรับผลงานของอเดบาโยในฤดูกาลที่ผ่านมานำสุพรรณบุรีแข่งในไทยลีก 30 นัด ชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ไป 18 ได้ 30 แต้ม จบอันดับที่ 13 พาทีมรอดตกชั้น 4. ล็อบบี้ฟาวเลอร์ The God นี่คือฉายาของร็อบบี้ฟาวเลอร์สมัยที่เป็นนักเตะ โดยกองหน้าตำนานของหงแดงเชื่อกันว่าแฟนบอลหลายคนคงรู้จักเขาเป็นอย่างดี โดยล็อบบี้ฟาวเลอร์เคยเล่นให้กับหลายสโมสรในอังกฤษทั้งลิเวอร์พูล ลีดยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ คาร์ดิฟซิตี้ และแบล็กเบิร์นโรเวอร์ จากนั้นในปี 2010 ถึง 2012 ก็ย้ายข้ามจากยุโรปมาเล่นในเอเชียกับเพลสเกอรี่ทีมในลีกสูงสุดของออสเตรเลีย ต่อมาในปี 2011 ถึง 2012 สร้างความฮือฮาด้วยการย้ายมาค้าแข่งกับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ด โดยลงเล่นไป 13 นัด ยิงได้ 2 ประตู ในช่วงปลายอาชีพค้าแข้งของเจ้าตัว และก็ได้รับโอกาสให้เป็นโค้ชและผู้เล่นให้กับทีมเมืองทองอีกด้วย โดยระยะเวลาสั้นๆในการคุมทีมแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น ซึ่งในฤดูกาล 2011 เมืองทองจบอันดับที่ 3 ของตารางคะแนน ต่อมาในปี 2019 ถึง 2020 ย้ายไปคุมทีมแบบเต็มตัวกับสโมสรบริสเบนโรสในศึกเอลีกออสเตรเลีย ก่อนที่ล่าสุดจะกลับมาคุมทีมอีสต์เบงกอลทีมในลีกสูงสุดของอินเดียนะฮะ 5. ดาเมียน เบลรอง อดีตกองกลางชาวสวิตเซอร์แลนด์ครั้งหนึ่งเคยมาค้าแข้งในไทยลีกกับสโมสรสระบุรี FC เมื่อปี 2015 โดยเบลรองมีส่วนพาทีมรอดตกชั้นได้สำเร็จด้วยนะครับทว่าในเวลาต่อมาทีมได้ประกาศถอนตัวเนื่องจากสภาพคล่องทางด้านการเงินไม่มีงบทำทีมต่อ จากนั้นในปี 2016 เบลลองยังได้ย้ายไปเล่นกับเชียงใหม่ FC เป็นทีมสุดท้ายก่อนประกาศเลิกเล่น ฤดูกาล 2018 ถึง 2021 ได้เป็นกุนซือใหญ่ให้กับสโมสรแรนส์อันดามันระนองยูไนเต็ดจนพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 2 ได้สำเร็จในฤดูกาล 2019 ก่อนฤดูกาลล่าสุดในลีกรองเบลลอง พาทีมฉลามอันดามัน จบอันดับที่ 8 ของตารางคะแนน มีแต้มน้อยกว่าชัยนาทฮอร์นบิลทีมอันดับที่ 6 พื้นที่เพลย์ออฟอยู่แค่ 4 แต้มเท่านั้น กระทั่งล่าสุดดัมเมียนเบลรองได้ย้ายไปคุมทีม MOF ศุลกากรยูไนเต็ดลุยศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เป็นที่โหล่ลอยแล้ว 6. ไดกิ อิกุชิ ไดกิ อิกุชินะฮะแนวรับชาวญี่ปุ่นที่เคยค้าแข่งกับสโมสรชลบุรี FC เมื่อปี 2011 จากนั้นได้ย้ายไปร่วมทีมวัวชนยูไนเต็ดในปี 2012 ถึง 2015 ไทยฮอนด้าในปี 2016 และจามจุรียูไนเต็ดเป็นทีมสุดท้ายก่อนเลิกเล่นเมื่อปี 2017 ถึง 2018 ปัจจุบันนะครับอิกุชินะฮะได้เรียนจบหลักสูตร JFA B License Coach โดยเคยเป็นนักวิเคราะห์เกมฟุตบอลให้กับทีมชลบุรี นอกจากนี้ก็ยังเคยเป็นผู้ช่วยของมาซามิทากิ สมัยคุมทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ 2020 อีกทั้งยังเคยร่วมงานกับโค้ชตู่พนิพลเกิดย้ำในตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชของสโมสรเกษตรศาสตร์ FC ในศึกไทยลีก 2 และกำลังเรียน AFC A License ควบคู่ไปด้วย กระทั่งล่าสุดได้รับงานใหญ่เข้ามาเป็นกุนซือแบบเต็มตัวครั้งแรกให้กับสโมสรสงขลา FC ทีมแชมป์ไทยลีก 3 โซนใต้เมื่อฤดูกาล 2020 ถึง 2021 พร้อมพาทีมเงือกสมิลาลุยศึกในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ต่อไป โดยสำหรับกุนซือที่ปัจจุบันยังคงทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนอยู่นะครับก็มาริโอ ยูรอฟสกี้ยังคุมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับในศึกไทยลีกอเดบาโย กาเดโบ ยังคุมสุพรรณบุรี FC ในศึกไทยลีก ดาเมียนเบลรอง คุม MOF ศุลกากรยูไนเต็ดในศึกไทยลีก 2 ไดกิ อิกุชิ คุมสงขลา FC ในไทยลีก 3 โซนใต้นะครับ